milo dib ไหนดูหน่อยสิ หล่อนะเนี่ย หล่อจริงๆเลยเรา แต่ไม่เห็นมีใครจะชอบเลยเนี่ย มีแต่เจ้าเหมียวนี่แหละ เจ้าเหมียวน่ารักขี้อ้อน มาจุ๊บหน่อยมา จุ๊บจุ๊บจุ๊บหมอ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 บกฤตินเป็นชายโสดที่อาศัยอยู่บ้านคนเดียว มีแต่น้องแมวเพื่อนรักที่ทำให้เขานั้นหงายเหงา น้องแมวเพื่อนรักตัวนี้มีชื่อว่าไอ้โจ๊ก ไอ้โจ๊กเป็นแมวที่น่ารักมากๆ มันทำให้กิตตินหลงรักและหลงใหลในตัวมัน ในแต่ละวันที่กิตตินได้ไปหาปลา ก็ได้พาไอ้โจ๊กตามติดไปด้วย ไปหาปลากันนะไอ้โจ๊ก และวันนี้เป็นวันที่กิตตินไปหาปลาตามปกติ แต่ไม่ได้พาไอ้โจ๊กไปด้วย กิตตินเดินไปตามชายหาดเพื่อไปที่เรือ แล้วได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งกำลังนอนแข็งทื่ออยู่ที่ริมชายหาด กิตตินสงสัยเลยเข้าไปดูว่าหญิงคนนี้เสียชีวิตหรือยัง โอ้ยนี่ใครกันเนี่ยมานอนตรงนี้ เอ้ายังไม่ตายนี่ เอ้าผมนึกว่าคุณตายแล้ว คุณยังไม่ตายเหรอ เห็นนอนแข็งทื่อเลย มีอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ พอดีฉันเศร้านิดหน่อยค่ะ เลยมานอนพักที่ริมชายหาด ตกใจหมดเลย ผมก็คิดว่าคุณเป็นอะไร งั้นไปเที่ยวบ้านผมไหมครับ ผมจะทำให้คุณหายเศร้าเองครับ เฮ้ยก็ได้ค่ะ ปวดหัวมากๆเลยค่ะตอนนี้ งั้นไปหาอะไรกินบ้านผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปใกล้ๆนี้เองครับ ตามผมมาเลยครับ กฤตินได้พาหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ที่มาว่าเป็นใคร และเขาก็พามายังบ้านเพื่อรับประทานอาหาร คุณชื่ออะไรล่ะคะ ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย ผมชื่อกิตตินครับ อ๋อ คุณล่ะ ฉันชื่อมะลิค่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่คุณช่วยฉัน เฮ้ย ไปหาสาวดีกว่า หลังจากนั้นกฤตินก็เริ่มไปหามะลิเรื่อยๆ จนทั้งสองคบหาดูใจกัน ตอนนี้กฤตินเริ่มลืมไปแล้วว่าเคยมีไอ้โจ๊กที่เคยอยู่เคียงข้างเขา หลังจากเล่นน้ำเสร็จทั้งสองก็ได้พากันวิ่งกลับบ้านและเห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิด นี่ไอ้โจ๊ก แกอยู่ไหน ใครให้แกออกมาขี้ตรงนี้ จะออกไปไหนก็ไปเลยไป ไปให้พ้นจากบ้านฉัน นี่คุณพูดรุนแรงเกินไปหรือเปล่า นี่มันแมวนะ มันไม่รู้เรื่องอะไร แล้วคุณจะทำไม นี่แมวผมนะครับ คุณนั่นแหละจะทำไม คุณพูดแบบนี้มันรุนแรงเกินไป แล้วดูสิ คุณทิ้งมันไว้ข้างนอก พอมีฉัน คุณก็ไม่สนใจแมวเลย แบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน ไปโจ๊ก ไปอยู่กับฉันนะ โถ่โจ๊กนี่โจ๊ก แก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อมีสิ่งใหม่เข้ามา อย่าลืมสิ่งเก่าที่เคยอยู่กับเรา